พาเพื่อนๆมาชมเทคนิคการปลูกขิงบังคับให้ขิงแทงหน่อขึ้นเป็นแผงแนวตั้งนะครับ สวยหัวขิงจะไม่กระจัดกระจายเรี่ยราดไปตามแนวราบนะครับ มันจะขึ้นเป็นเป็น เป็นเง่าเป็นแผงขึ้นอย่างสวยงามเลยนี่ครับ พวกเขาเริ่มจาก ทำเป็น ยกล่องเป็นแปลงดินขึ้น แต่ว่า แปลกตรงที่ว่าไม่ได้ปลูกขิงบนแปลงนะครับ พวกเขาปลูกขิงในร่องนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆโกยดินลงไปทับนะครับ จนขิงมันงดงามแทงหน่อแตกกอขึ้นมา ก็โกยดินไปเรื่อยๆ จาก กองดินที่มันเป็นเนินๆเป็นเป็นแปลงครับ ก็จะกลายเป็นร่องแทน จาก ร่องแปลงขิงที่เป็นร่องลึกก็จะกลายขึ้นมาเป็นแปลงแทนสลับกันนะครับอ๋อ เป็นวิธีการจัดการธรรมชาติ พวกเขาเข้าใจธรรมชาติให้บังคับให้หัวขิงมัน แตกขึ้นในแนวตั้งเป็นแผงสวยงามตามที่เห็นเบื้องต้นนะครับผมสุดยอดจริงครับ